โอ้น่ากิน
อันนี้ก็น่ามัน
ว้าว สุดยอด อันนี้ต้องเอาทั้งหมดเลย
เธอนี่เยอะจริงๆ ตักขนาดเนี้ยจะกินหมดไหมนะ
ไม่รู้
กินทิ้งกินขว้าง มันจะกลายเป็นมลพิษนะทำให้โลกร้อนนะ รู้ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้
เฮมิสอาเก
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเด็กๆถูกต้องแล้วครับการที่เรากินทิ้งกินขว้างเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะจะกลายเป็นขยะเหลือทิ้งแล้วก็ทำให้โลกของเราเนี่ยเป็นมลพิษด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังก่อให้เกิดการสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในกระบวนการการผลิตอาหารอีกด้วยนะครับ
แค่อาหารจานเดียวคงไม่เลวร้ายขนาดนั้น ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับเพราะว่าอาหารแค่จานเดียวแบบนี้เนี่ยในกระบวนการการผลิตอาหารหรือประมาณ1ใน3ถ้าคิดง่ายๆ 1.3 พันล้านตันจะกลายเป็นขยะเหลือทิ้งถ้าเกิดคิดเป็นเงินแล้วเชื่อไหมครับว่าประมาณ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเชียวนะครับ
โอ้โห
สำนึกผิดบ้างหรือยัง วางนี่ก่อนเลยแล้วตามมา รู้ไหมว่าการกินทิ้งกินขว้างมันจะทำให้กุ้งหอยปูปลาในทะเลน่ะหมดลงเร็วขึ้น คนที่เขาเลี้ยงหมูต้องเพิ่มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูขึ้นทุกวัน เพื่อให้เพียงพอต่อคนทั้งประเทศ รู้บ้างไหมเนี่ย
ในทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็ทวีปเอเชียเนี่ยมีการกินอาหารเหลือทิ้งประมาณ 6-11 กิโลกรัมต่อคนต่อปีในขณะที่ทวีปยุโรปอเมริกาเหนือมีปริมาณการทิ้งขยะอาหารสูงถึง 95-115 กิโลกรัมต่อคนต่อปีสามารถเลี้ยงปากท้องคนได้ถึง300ล้านชีวิตและถ้าเกิดพวกเรากินทิ้งกินขว้างเนี่ยนานเพียงแค่6เดือนสามารถนำไปเลี้ยงประเทศที่ยากจนเนี่ยได้นานถึง1ปี3เดือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะกินอาหารอย่างรู้คุณค่าสามารถช่วยโลกได้นะครับ
แต่ถ้าหากว่ามีขยะเหลือทิ้งจากอาหาร เราก็สามารถนำไปทำให้เกิดประโยชน์ได้เหมือนกับน้องๆที่โรงเรียนวัดบางน้ำผึ้งใน จังหวัดสมุทรปราการ เขาจะรวมตัวกันไปรับเศษอาหารเหลือทิ้งจากแม่ครัว ไปแปรรูปเป็นน้ำหมักชีวภาพ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านเกษตรและสิ่งแวดล้อม และยังเป็นการลดปริมาณขยะในโรงเรียนอีกด้วย
เศษอาหารเหล่านี้ยังเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนด้วยนะ เพราะว่าเศษอาหารจะผลิตก๊าซออกมาทำลายชั้นโอโซนทำให้โลกร้อนขึ้นอีกต่างหาก
สำนึกผิดแล้วครับ งั้นผมขอตัวไปเป็นฮีโร่ช่วยโลกก่อนนะครับ
ขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกกับ ecokids แก๊งกวนชวนคิด โดยร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์และลุ้นรับรางวัลเสื้อ ecokids สัปดาห์ละ 5 รางวัล ส่งคำตอบและติดตามรายชื่อผู้โชคดี และการรับรางวัลได้ทาง www.facebook.com/ecokidsgang.